เทวัญ ธัญญาพรนะครับ รายการสุขภาพกับเสียงเพลงตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ มาฟังเพลงเก่าเล่าความหลังกับผมนะครับจะเก็บตกเพลงเก่าเรื่องราวกว่าจะมาเป็นเพลงมาเล่าสู่กันฟังในรายการสุขภาพกับเสียงเพลงและผมก็เปิดสายโทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับให้ท่านผู้ฟังมาช่วยกันจัดผลัดกันคุยส่งเสียงเข้ามา ส่งชื่อเพลงเข้ามานะครับแล้วผมก็จะหาให้ฟัง พร้อมทั้งเรื่องราวกว่าจะมันเป็นเพลงมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับในรายการสุขภาพกับเสียงเพลงครับ
I sailed from Boston Bay, bound for Singapore. But one day I went I missed her, so I swam right back to shore, back to my
ก็เดี๋ยวผมจะมีเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอัลไซเมอร์กับภาวะสมองเสื่อมมันเป็นยังไงมาคุยกันเพื่อคุณภาพชีวิตของท่านให้ดีขึ้นให้ท่านรู้ทันโรคอัลไซเมอร์มันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ คุณชมพู่ขอเพลงรักและคิดถึง เพลงนี้เป็นเพลงที่คุณครู ประดิษฐ์อุตมังเป็นคนแต่ง เพลงชุดนี้มีเพลงเพราะอยู่หลายเพลงทีเดียวโดยเฉพาะเพลงนี้รักและคิดถึงที่คุณสุเทพวงศ์กำแหงเป็นผู้ขับร้องนี่ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงทีเดียวเป็นบทเพลงที่ เผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นเพลงนี้แหละครับ ทางห้างแผ่นเสียงคาเท่มอบให้ผมเป็น คนเชียร์ถ้าพูดตรงๆว่าให้เชียร์เพลงให้ดัง ผมก็ตอนนั้น ทางห้างแผ่นเสียงคาเท่เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมผมก็ต้อง อ่ะเชียร์สุดกำลังเลยในที่สุดเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังจนได้นะครับ ฟังครับคุณชมพู่ขอเพลงรักและ คิดถึงมาครับเชิญฟังเลยครับ
โอ้ดวงตาวันนี้ผมมาไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันหนาวทั่วไปทั้งตัว ไม่มีแรงอ่อนเพลียใจสั่นระรัวบอกเอาไว้ไม่ต้องกลัวโอ้ทูลหัวจะชี้แจงสักสามวันไข้มันก็ลดลงได้ทำให้คิดถึงคุณใหญ่ผมเป็นไข้ชนิดแรง หมอเขาบอกเป็นโรคที่หวาดระแวงต้อง รักษาข้ายาแพ้ไม่อยากแจกแจงให้รู้ ทั้งทั้งเป็นไข้ยังเขียนจดหมายถึงคุณ ความรักมันกระตุ้นคิดถึงคุณถึงคุณให้รู้ อยากอยู่ใกล้ๆพอหายไข้แล้วคอยดู จะจูบที่แก้มจะจูบที่หู จะปิดประตูคุยอยู่กับคุณ เพราะคุณเป็นดังเช่นหัวใจและกาย ก็ลองคิดดูง่ายๆผมไม่นายเลยรักคุณ นี่เป็นไข้ไม่งั้นจะนอนตักหนุนโชคดีผมที่ได้คุณ คอยเกื้อการุณอุ่นกาย ทั้งทั้งเป็นไข้ยังเขียนจดหมายถึงคุณ ความรักมันกระตุ้นคิดถึงคุณถึงคุณให้รู้ อยากอยู่ใกล้ๆพอหายไข้แล้วคอยดูจะจูบที่แก้มจะจูบที่หู จะปิดประตูคุยอยู่กับคุณ เพราะคุณเป็นดังเช่นหัวใจและกาย ก็ลองคิดดูง่ายๆผมไม่นายเลยรักคุณ นี่เป็นไข้ไม่งั้นจะนอนตักหนุนโชคดีผมที่ได้คุณคอยเกื้อการุณอุ่นกาย ปอลอ ขอลงท้าย จากใจ ด้วยรักและคิดถึง
จากใจ ก็ ถึงทั้งเป็นไข้ยังเขียนจดหมายถึงคุณ แหมเพลงนี้มันช่างรักและคิดถึงจริงๆเหลือเกินนะฮะ ฟังต่ออีกเพลงนะครับเพลงนี้ ก็เป็นงานเพลงของครู สุนทรียาณเวียงการกับครูสมานกาญจนผลินถือว่าเป็นบทเพลงในระดับแรกๆที่แต่งให้กับคุณสุเทพเป็นผู้ร้องจนโด่งดัง เพลงนี้ชื่อเพลงรักคุณเข้าแล้วนะครับ ก็เป็น ตามคำขอของคุณชมพู่ครับเชิญฟังครับรักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด วัน ใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจเข้าสักวัน รักคุณเข้าแล้วเต็มสวงแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกันดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้อย่าคิดอะไร เลยคุณ รักคุณเขาแล้วเป็นไรรักจนคลั่งไคล้จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจเข้าสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสวงแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกันดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณก็คุณรักบ้างไร ของรักกันได้อย่าคิดอะไรเลยคุณ
นี่คือเพลงรักคุณเข้าแล้ว มีสองจังหวะครับ คือจังหวะวอลและจังหวะโบเลโร ก็เป็น งานเพลงที่ น้าหมาน ครับน้า เอ่อ ใครนะ เมื่อสักครู่นี้ยังพูดอยู่เลยเห็นไหมต้องกินแปะก๊วยสิอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่ากินแปะแค่แค่พูดถึงกินแปะก๊วยเนี่ยมันนึกขึ้นมาได้แล้วว่าสุนทรียาณเวียงการนะครับ จริงๆครูสุนทรียาณเวียงการตั้งใจอยากจะเป็นนักร้องนะ แต่ร้องเพลงไม่ดัง ครูสมานก็เลย ให้แต่งเพลงเขียนโน้ตให้ แล้วก็ให้เขียนเนื้อ มาฟังอีกสักเพลงดีไหมครับ เพลงนี้ ไหนๆก็ รักและคิดถึงแล้ว แล้วก็รักคุณเข้าแล้วกันไปสองเพลง ทีนี้ขอถามสักนิดได้ไหมฮะ คุณรักหรือหลอก เออ ถ้าหลอกก็ไปไกลๆ ถ้ารักจริงเข้ามาสิครับ จะกอดให้ชื่นใจ คุณรักหรือหลอกครับ เสียงร้องของคุณสุเทพวงศ์กำแหงครับ ครับ สวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ไม่รักก็บอกอย่าหลอกผมเล
ครับ จะฟังเพลงอะไรล่ะครับอ่ะโอเค
ยนะ
เดี๋ยวจดไว้
ผมรักแก้วตาเหมือนพูดไม่ออก เดี๋ยวคุณอ่อนโยนน่ารักเดี๋ยวคุณก็ชักลิงปลอก
ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้นะครับสวัสดีครับ
คุณรักหรือหลอกจะไหน ความรักผมอ่อนเพิ่งจะสอนปีนเหลิงผมยังอ่อนเชิงสังเวียนรักใคร เดี๋ยวคุณหัวเราะร่ารื่นเดี๋ยวคุณตื่นรำไห้โอ้ยผมปวดใจกับน้ำตาคุณ คุณรักหรือคุณยั่วทูลหัวพี่เอ๋ยเดี๋ยวคุณเปิดเผยเดี๋ยวคุณกลับเลยเฉียวฉุน คุณเหมือนหนังสือปกสวยผมดูด้วยความงงงุนข้างในของคุณผมอ่านไม่ถึง คุณรักหรือหลอกหวานบอกผมทีหรือ ผมคนซื่อๆและโง่คนหนึ่ง ผมทายใจคุณยากนักแม้คุณไม่รักทำอึ้งผมรู้ไม่ถึงคุณรักหรือลวง คุณรักหรือคุณยั่วทูลหัวพี่เอ๋ยเดี๋ยวคุณเปิดเผยเดี๋ยวคุณกลับเลยเฉียวฉุน คุณเหมือนหนังสือปกสวยผมดูด้วยความงงงุนข้างในของคุณผมอ่านไม่ถึง คุณรักหรือหลอกหวานบอกผมทีหรือ ผมคนซื่อๆและโง่คนหนึ่ง ผมทายใจคุณยากนักแม้คุณไม่รักทำอึ้งผมรู้ไม่ถึงคุณรักหรือลวง
กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่
ปราศจากไขมันทรานส์เพราะใช้ไขมันชนิดดี มีประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าวสกัดแบบ dry freeze
กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่
เป็นเบาหวานก็ทานได้ เพราะใช้ความหวานจากหญ้าหวาน
กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่
ครับเช้าก็กินกาแฟวันยังค่ำก็กินกาแฟก็ต้องกาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่นะครับ ขณะนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ ก็พอไลฟ์สดคือผมจะไม่ไลฟ์ตลอดรายการนะฮะก็ปล่อยให้ท่านฟังสักสามเพลงสี่เพลงแล้วผมก็จะเอา รายการเนี่ยบรรยากาศว่าเป็นยังไงให้ท่านได้เห็นได้รู้เหมือนท่านได้จัดรายการอยู่กับผมเนี่ยนะครับแล้วผมก็เอาขึ้นไป YouTube หลังจากที่ ผมขึ้น YouTube แล้วท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube ได้นะพิมพ์คำว่า เทวัญ ธัญญาพรฟังเพลงเก่าเล่าความหลัง ก็จะมีรายการสุขภาพกับเสียงเพลงเนี่ยเต็มหน้าจอ YouTube เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาจาก YouTube นี่แหละส่งให้ ไลน์กลุ่มและส่งให้ใน Facebook ด้วยนะครับ ฟังต่ออีกเพลงนะครับ อืมเพลงนี้ คุณโรจนะขอมาขอรางวัลชีวิต นะก็ฟังครับ เป็นงานเพลงของ นักแต่งเพลงที่ในอดีตเคยเป็นลูกไล่ ของคุณจงรักจันคนาเอ่อแล้วก็เป็นของคุณ เอ่ออกวีสัตตโกวิทในสมัยที่อยู่ศรีย่านด้วยกันเขาก็เป็นนักแต่งเพลงคนใหม่นะฮะถือว่าเป็นน้องใหม่ในสมัยนั้นแหละแต่มันก็ผ่านมาแล้วประมาณ หกสิบกว่าปีละเออเป็น เขาเรียกว่าเป็นนักร้องรุ่นไอ้นักแต่งเพลงรุ่นใหม่ อสิสถาพรครับแปลกว่าเขาแต่งเพลงนี้เฉียบมากๆชื่อเพลงรางวัลชีวิตให้คุณชัชดาพรรัศนเวชเป็นผู้ขับร้องฟังครับรางวัลชีวิตอีกสักครู่หนึ่งนะฮะผมก็จะยุติการ ไลฟ์สด ท่านสามารถ ไปดู ย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่าเทวัญ ธัญญาพรแล้วก็ สุขภาพกับเสียงเพลงหรือฟังเพลงเก่าเล่าความหลังก็จะ เจอผมที่ YouTube ประจำเลยมีทั้งเสียงร้องมีทั้งโอ้เยอะแยะมากมายไปดูแล้วกันไม่ต้องอธิบายนะฮะท่านไป YouTube ก็เห็นเอง ฟังเพลงรางวัลชีวิตครับเสียงร้องของคุณชัชดาพรรัศนเวชครับเชิญฟังครับ
พระพุทธองค์ ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหนใครทำกรรมเคยก่อเอาไว้อย่างไร ก่อนนั้น เคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้ต้องได้ รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเข้าย้อนผูกพัน ปวดร้าวตรมตรมคืนคมอนันต์ ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ ก็คือเคราะห์กรรม